สวัสดีค่ะเมโลซีดาน 4 ประตูสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทเองนะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทเองนะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 14,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆผ่อนพอๆกับมอไซค์นะคะ กันแดดกันฝนต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์7 speed นะคะ สภาพดีค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX และก็ CD นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ขับดีค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากซื้อเงินสดนะคะ มาดูรถให้ชอบนะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้ที่น่าใช้แล้วก็ขับดีประหยัดสุดๆเลยนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะ เพราะผ่อนเดือนละแค่ 4,000 บาทเองค่ะ น่าใช้ค่ะ ในเกียร์ออโต้ด้วย ภายในก็เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เบนซินค่ะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละแค่ 4,000 บาทนะคะเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยๆโทรปรึกษาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ